สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการหมอความมหาชนนะครับเราเจอกันทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง วันนี้อยู่กับผมกจรชัยเพชรรัตน์นะครับวันนี้หมอความมหาชนของเรายังตามติดคดีใหญ่ของสังคมอยู่ก็คือคดีของแอมไซยาไนด์นะครับซึ่งปัจจุบันนี้แอมไซยาไนด์เนี่ยอยู่ในเรือนจำนะครับแล้วก็มีความผิดทั้งหมดเนี่ยสิบห้าข้อหาด้วยกันนะครับและแต่ข้อหาเนี่ยเป็นความผิดต่อชีวิตมนุษย์เท่านั้นเลยนะครับก็ง่ายๆว่าถ้าโทษสูงสุดเนี่ยคือประหารชีวิตเลยแต่ปรากฏว่าไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าแอมไซยาไนด์เนี่ยที่ท้องลูกอยู่นะครับแท้งครับโดยแพทย์วินิจฉัยให้สาเหตุว่าแอมครรภ์เป็นพิษแท้งลูกในครรภ์เจ็ดเดือนครับในนี้จะมีผลทางคดีไหมจะเป็นอย่างไรต่อโทษจะหนักจะเบาขนาดไหนวันนี้มาติดตามความคืบหน้าของคดีนี้อยู่กับผู้ร่วมดำเนินรายการกับผมนะครับคุณโกศลวัฒน์ อินทุจันทร์ยงรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
พูดถึงเรื่องแอมไซยาไนด์ครับตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็อยู่ในเรือนจำแล้วก็ต้องบอกว่าหลายคนก็ถามว่าในในกรณีที่แอมเนี่ยนะครับแท้ง
ครับ
ในในการพิพากษาเนี่ยจะมีผลไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของครรภ์มีครรภ์กับการแท้งลูกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เรื่องนี้ในโซเชียลนะครับ
อืม
ท่านผู้ชมก็ติดตามข้อมูลข่าวสารกัน แล้วก็เป็นห่วงว่าแอมเนี่ยนะครับแท้งแล้วจะมีผลกับการลงโทษนะครับหรือจะได้รับประโยชน์จากการพิจารณาคดีอะไรอย่างไรหรือไม่นะครับ
อืม ครับ
ในทางกฎหมายเนี่ยครับนะเราได้เคยคุยกันไปแล้วนะครับว่า ถ้าท้องแล้วต้องคำพิพากษาให้ประหารชีวิต
อืม
ในขณะที่จะประหารชีวิตถ้ามีครรภ์อยู่เนี่ยให้หยุดการประหารไว้ก่อน
ครับ
นะทีนี้กรณีอย่างนี้ครับถ้าวันนี้เนี่ยนะครับข้อมูลปรากฏว่าครรภ์เป็นพิษนะครับแล้วก็แท้งไปแล้วเนี่ยนะครับก็เท่ากับตอนนี้ไม่มีสภาวะตั้งครรภ์เหลืออยู่
อืม อืม
เมื่อไม่มีสภาวะตั้งครรภ์เหลืออยู่เนี่ยนะครับการดำเนินคดีก็คงเป็นไปตามปกติหรือการพิจารณาคดีก็คงเป็นไปตามปกติที่ กระบวนการยุติธรรมจะดำเนินการไป
ครับ
นะเราก็จึงไม่ต้องไปกังวล
อืม
กับคำว่าท้องแล้ว นะครับจะได้รับสิทธิประโยชน์ในการลงโทษหรือต้องโทษต่างๆตอนนี้ไม่มีสภาวะตั้งครรภ์เหลืออยู่แล้วนะครับ
เออ ฮะ คือคือเท่ากับว่าเป็นดำเนินคดีเหมือนคนปกติทั่วไปเลยเพราะฉะนั้นไม่มีผลต่อ
ใช่ครับ ครับ ไม่ได้รับประโยชน์จากการตั้งครรภ์แล้วนะครับ
รูปคดีใดๆทั้งสิ้น นะครับแล้วอย่างนี้เนี่ยพูดถึงหลักฐานของแอมไซยาไนด์ณเวลานี้เนี่ย คือมีหลายข้อหามากโดยเฉพาะความผิดต่อมนุษย์ซึ่งซึ่งโทษสูงสุดเนี่ยถือว่าเป็นประหารชีวิตเลยตอนนี้หลักฐานเนี่ยมันแน่นมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าดูเหมือนแอมเองเนี่ยเท่าที่ทราบว่าก็ยังไม่ได้รับสารภาพแบบ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ครับก็กระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับดำเนินการไปตามกฎหมายคือกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับบอกว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยต้องลงไปสอบสวนให้ทราบว่าใครเป็นผู้กระทำความผิด
อืม อืม
นะตอนนี้ก็ทราบว่ามีแอมหนึ่งคนแล้วนะครับและอาจจะมีตัวละครอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็จะไปสอบสวนอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
แล้วเมื่อสอบสวนแล้วจะต้องสอบสวนทั้งสองด้านนะครับแอมจะให้การอย่างไรผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรให้การมาครับพนักงานสอบสวนจะต้องสอบว่ามีการกระทำความผิดจริงหรือถ้าปฏิเสธนะนะเขาบริสุทธิ์หรือเขาทำผิดจริงหรือไม่อย่างไร
อืม
หาความจริงครับ
อืม
แล้วเมื่อหาความจริงแล้วนะครับตามกฎหมายแล้วเนี่ยวิธีพิจารณาความอาญาแล้วพนักงานสอบสวนจะสรุปสำนวนทำความเห็นว่าควรสั่งฟ้องหรือควรสั่งไม่ฟ้องข้อหาใดบ้าง
ครับ
วันนี้เท่าที่ทราบนะครับแยกเป็นสิบห้าสำนวนครับ
สิบห้าสำนวน
สิบห้าสำนวนเลยครับวันนี้นะครับเป็นสิบห้าสำนวนแต่ละสำนวนมีข้อหาปลีกย่อยไปตามลำดับนะตั้งแต่ข้อหาหลักๆเช่นฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ครับ อืม
นะข้อหาอะไรต่างๆที่จะตามมานะครับจากที่ปรากฏเป็นข่าวที่เราเห็นกันนะครับ
ครับ
ใน เท่าที่ทราบมานะครับในวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับสำนวนแรกพนักงานสอบสวนได้นำส่งให้ท่านอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญานะครับ ซึ่งเริ่มต้นดำเนินคดีเรื่องที่แรกไปแล้วนะครับแล้วก็ในวันศุกร์ส่งอีกสิบสี่คดีครับ
อืมเท่ากับว่าสิบห้า
นะ สิบห้าสำนวน
สิบห้าสำนวน
ครับ
เอ่อในในจำนวนของผู้เสียชีวิตขออนุญาตที่พูดถึงนะครับก็คือสิบสี่ศพกับผู้รอดชีวิตหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งคนถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่ถือว่าเป็นคดีใหญ่มากๆในประวัติศาสตร์ของไทยเราที่มีการกระทำความผิดโดยคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง
ครับ
เยอะขนาดนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้ว
ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้ครับอยากให้ท่านผู้ชมนะครับลองดูครับว่าเราดูข่าวจากทุกช่องเราดูจากทุกสื่อวันนี้หมอความมหาชนจะมาบอกครับว่า
เออ ครับ อืม
เมื่อท่านดูข่าวอย่างนี้ดูคดีอย่างนี้แล้วสิ่งที่ท่านผู้ชมควรจะคิดควรจะระวังคืออะไร
อืม
อันดับแรกครับ ถ้าท่านไม่รู้จักกับเขาเลย
อืม
นะ ท่านก็คงไม่ไปนั่งทานข้าวกับเขา
อืม
คนไม่รู้จักเราเลยเนี่ยโอกาสจะวางยาทำร้ายเราคงยาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการเริ่มต้นมาจากการรู้จักมาจากความไว้วางใจผมยกตัวอย่างข้างเคียงแบบเรื่องฉ้อโกงก็ได้ครับฉ้อโกงทั่วๆไปการหลอกลวงหรือฉ้อโกงถ้าคนไม่รู้จักเราเลยหลอกเราไม่ได้ครับเพราะเราไม่ไว้ใจเลย
อืม ครับ อืม
แต่คนยิ่งรู้จักเราสนิทมากเท่าไหร่ยิ่งหลอกเราได้มากเท่านั้น
อืม
นะครับนี่คือกรณีที่ว่าดูดูข่าวแล้วนะครับเราลองเก็บมาคิดครับทักษะที่เราจะไม่ถูกโกงไม่ถูกลอบทำร้ายไม่ถูกวางยาข่าวต่างๆเหล่านี้จะบอกเรานะครับท่านผู้ชมดูแล้วลองพิจารณาดูครับว่าเราควรจะไว้เนื้อเชื่อใจเราควรจะวางใจอะไรก็ตามต้องเผื่อใจไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่จริงๆนะคุณโกศลวัฒน์ครับผมว่าหลายคนที่ดูเนี่ยตามข่าวแอมไซยาไนด์เนี่ยก็ตามมาตลอดว่าบางคนนี่เป็นเพื่อนกันเลยนะ
ครับ
คือเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กก็ดีหรือตั้งแต่สมัยวัยรุ่นก็ดีเนี่ย
ครับ
แล้วเหตุจูงใจต่างๆในการที่คนคนหนึงจะไปฆ่าอีกคนหนึงโดยแบบเลือดเย็นแบบเนี้ยเฮ้ยบางทีเราก็ประมาทเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เพราะเพราะเพราะบางทีเราเรากินนอนด้วยกันหรือว่าบางทีเราผ่านช่วงชีวิตมาด้วยกันใครจะไปคิดว่าคนคนนี้จะสามารถที่จะฆ่าอีกคนหนึ่งได้อย่างเลือดเย็นนะฮะ
เพื่อนรักเราเพื่อนสนิทเรามันจะทำเราได้ยังไงใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะแต่แอมไซยาไนด์นะครับเป็นคดีตัวอย่าง ที่บอกให้สังคมได้รับรู้ว่าบริบทสังคมเราวันนี้เนี่ยนะอะไรที่จะบอกว่า
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นจริงๆมีอยู่ไหมครับผมเชื่อว่าไม่น่าจะมี
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นทุกท่านนะครับต้องเผื่อใจครับเผื่อใจไว้บ้างระมัดระวังไว้บ้างแล้วต้องมีอาการที่ว่าเอ๊ะหรือสงสัยแล้วเราควรจะทำยังไงนะครับข่าวอย่างนี้ครับหรือคดีอย่างนี้เป็นตัวอย่างแม้วันนี้นะครับศาลยังไม่ตัดสินกระบวนการยุติธรรมก็จะเดินไปครับแต่ข่าวที่เกิดขึ้นแล้วจะทำให้เรารู้ว่าทำอย่างไรที่เราจะไม่ถูกหลอกลวง ง่ายๆเลยครับถ้าเราไม่รู้จักกันเลยเนี่ยแล้วมาชวนเราไปกินข้าวเราคงไม่กินด้วยเอ๊ะใครอ่ะผมไม่รู้จักแล้วมาชวนผมไปนั่งกินข้าวด้วย
ครับ ฮะ ฮะแล้ว
ผมก็คงไม่ทานด้วย
เอ่อผมถามเพิ่มเติมนิดนึงว่าตอนนี้มีสิบห้าคดีของแอมไซยาไนด์
สิบห้าสำนวน
สำนวนสำนวนใช่ไหมฮะแต่ว่ามีรายงานว่ามันยังมีอีกประมาณสี่สิบ
ครับ
สี่สิบข้อกล่าวหาที่พยายามจะรวบรวมหลักฐานให้ให้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วส่งฟ้องเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทีนี้สิบห้า
อันนี้รวมอยู่ในสิบห้าสำนวนเนี่ยครับ
สำนวน สำนวนคืออยู่ยีนี้แล้วใช่ไหมฮะ
ข้อหาต่างๆกระจายอยู่ในสิบห้า
โอ้โห
คดีและหนึ่งคดีก็มาเป็นหนึ่งสำนวนครับ
โทษ นั่นหมายความว่าโทษประหารมีน้ำหนักสูงมากที่จะได้รับถูกไหมฮะ
เอ่อก็เป็นไปตามกฎหมายครับคือโดยปกติแล้วนะครับถ้าต่อสู้คดี
อืม
ไม่ได้ให้การเป็นประโยชน์คือไม่ได้รับสารภาพชั้นจับกุมไม่ได้รับสารภาพชั้นสอบสวนแล้วต่อสู้คดี
อืม อืม
นั่นคืออัตราโทษสูงสุดคือประหาร
ครับ
แต่ถ้าให้การเป็นประโยชน์กับคดีเช่นรับสารภาพชั้นจับกุมรับสารภาพชั้นสอบสวน
อืม
นะครับก็อาจจะได้รับประโยชน์คือ รู้แก่การกระทำความผิด
อืม
นะครับศาลก็อาจจะพิจารณาลดโทษให้ตามลำดับแต่แต่
อืม
อันนี้ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับที่ผมบอกว่ามันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
เคยมีบางคดีครับศาลท่านตัดสินคดีอุกฉกรรจ์ร้ายแรงเนี่ยครับท่านบอกว่าจำเลยให้การรับสารภาพเพราะจำนนต่อพยานหลักฐาน
ฮะ เออ
จึงไม่มีเหตุลดโทษไม่มีเหตุบรรเทาโทษไม่ลดหย่อนโทษก็มีครับ
อืม ก็คือประหารชีวิตนั่นแหละ
ครับก็คืออัตราโทษสูงสุดที่กฎหมายเขียนยังไง
แต่ก็ อืม
ก็ลงเต็มตามนั้น
ที่ผมถามนี่เพราะคดีนี้คนสนใจและติดตามเยอะมากเพราะว่าคือคนคนหนึ่งจะวางยาแล้วฆ่าคนง่ายขนาดนั้นนะฮะเข้าใจไหมว่าเออสารของไอตัวไอไซยาไนด์เนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนี้คือผมมองว่าถ้าเกิดใครจะฆ่าคนคนหนึ่งเนี่ยต้องดูคดีของแอมว่าถ้าแอมได้บทลงโทษที่ได้รับความเป็นธรรมมากกับกับเหยื่อกับผู้เสียหายกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยมันก็จะสร้างบรรทัดฐานได้ไหมว่าเออคนจะไม่กล้าทำแล้วจะไม่มีแอมสองแอมสามอะไรแบบนี้แล้วฮะ
ครับ จริงๆให้ดูเริ่มต้นเรื่องนี้เลยนะครับว่า จะวางแผนแนบเนียนแค่ไหนก็ตามสุดท้ายนะครับไม่มีการกระทำความผิดใดที่จะไม่ทิ้งร่องรอย นะ
อืม
คดีนี้แนบเนียนนะครับนะ เรียกว่าประจักษ์พยานจะมีหรือไม่นะครับในสำนวนการสอบสวนเดี๋ยวคงจะปรากฏแต่ว่าหลายๆเรื่องที่ผ่านมานะครับเช่นตอนเปรี้ยวหั่นศพ
อืม
ไม่มีประจักษ์พยานเลยนะครับตอนฆ่าแต่สุดท้ายพนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐานครับส่งพนักงานอัยการแล้วเราก็ดำเนินคดีจนศาลลงโทษได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ไม่มีคดีใดนะครับที่จะไม่ไม่เหลือร่องรอยให้ติดตามเอาคนร้ายมาลงโทษได้ครับ
คือเบื้องต้นเนี่ยเอ่อตอนนี้แอมยังคงเป็นผู้กระทำความผิดเพียงคนเดียวอยู่ใช่ไหมครับ
เอ่อในในรายละเอียดในสำนวนเราคงเปิดเผยไม่ได้นะครับว่าจะมีกระบวนการอะไรเกี่ยวข้องบ้างแต่ว่า
ฮะ อืม
ในเบื้องต้นข้อหาหลักๆก็ที่เราเห็นตามข่าวก่อนนะครับ
ครับ
นะส่วนกระบวนการสอบสวนเนี่ยพนักงานสอบสวนจะสอบสวนให้ได้รายละเอียดแล้วก็บันทึกเข้ามาในสำนวนเป็นคดีส่งเข้ามาให้พนักงานอัยการพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปเพียงแต่ในเบื้องต้นกฎหมายก็ยังสันนิษฐานไว้ก่อนนะครับ
อืม อืม
ว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะเขามีโอกาสต่อสู้คดี
ครับ
นะครับแต่สุดท้าย นะพยานหลักฐานต่างๆจะถูกปรากฏสืบพยานในศาลแล้วก็จะไปสู่การพิจารณาตัดสินคดีต่อไปครับ
เพราะฉะนั้นคดีนี้ยังคงเป็นคดีที่น่าจับตามองอยู่นะครับ เพราะว่ามีคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเยอะก็คือเหยื่อของก็คือครอบครัวของผู้เสียชีวิตนั่นแหละอันนี้ตรงเนี้ย
แล้วก็สะเทือนขวัญ
ตรงนี้เราจะเราจะช่วยให้ความยุติธรรมกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ถูกแอมเนี่ยวางยาฆ่าได้ยังไงบ้างครับ
ครับในส่วนของพนักงานอัยการนะครับผมได้สอบถาม ท่านอธิบดี อัยการฝ่ายคดีอาญานะครับท่านปรีชานะครับท่านก็บอกว่า
ครับ
เดี๋ยวพอเรื่องมาเนี่ยครับท่านก็เตรียมที่จะตั้งคณะทำงาน
อืม
นะครับจะทำงานในรูปแบบคณะทำงานเลยนะครับแล้วก็จะรายงานเป็นคดีสำคัญนะครับให้ท่านอัยการสูงสุดเนี่ยได้ทราบ
อืม
สำนักที่สุดมีระเบียบคือการดำเนินคดีเนี่ยพอเป็นคดีสำคัญนะครับมีการพิจารณากลั่นกรองตรวจสอบรายงานผู้บัญชาเป็นลำดับแล้วมีคณะทำงานเข้ามานั่งดูไม่ใช่คนเดียวตัดสินนะครับแล้วเราจะรวบรวมพิจารณาจากหลักฐานดำเนินคดีนะครับทุกอย่างให้เป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ครับ อืม
ให้ดีที่สุดครับเพราะเราทราบว่า มีผู้เสียหายนะครับที่เดือดร้อน นะแล้วก็มีเป็นกรณีสำคัญที่เราจะต้องรักษากฎหมายให้ยุติธรรมให้กฎหมายคุ้มครองสังคมได้
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ขอให้มั่นใจนะครับในด้านของอัยการนั้นน่ะคดีที่ไม่มีประจักษ์พยานเลยมีแต่พยานแวดล้อมเราก็เคยสืบพยานจนศาลลงโทษมาแล้วมากมายนะครับ
อืม ครับก็ยังยืนยันว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตจะได้รับความยุติธรรมแน่นอน
ยุติธรรมครับเราจะทำงานทุกอย่างทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ
อืม
นะเพื่อที่จะยืนยันในทุกลำดับขั้นตอนที่พนักงานอัยการจะดำเนินการทำงานนะครับแล้วรักษากฎหมายให้ยุติธรรมรักษากฎหมายให้มีประสิทธิภาพใช้กฎหมายเพื่อคุ้มครองสังคมให้ทุกคนได้รับความยุติธรรมครับ
อืม เอ่อคำถามสุดท้ายเนี่ยอยากจะถามในเบรกนี้ว่าคุณโกศลวัฒน์มองว่าคดีนี้เนี่ยในชั้นต้นน่าจะมีการพิจารณาคดีนานไหมครับเพราะว่ามีผู้เสียหายเยอะมีผู้เสียชีวิตที่ที่ยังไม่ได้รอยืนยันหลักฐานอีกเยอะมากเลยอ่ะ
ครับเอ่อไม่นานนะครับเพราะว่าชุดแรกเนี่ยมีระยะเวลาฝากขังอยู่แล้วนะครับที่เป็นระยะเวลาที่เร่งให้พนักงานอัยการจะต้องทำงานผมเรียนได้เลยนะครับว่าถ้าดูแล้วนะครับสำนวนแรกเนี่ยครับส่งเมื่อวันพฤหัสนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นพนักงานอัยการผมเชื่อว่าคงต้องทำงานกันในขณะเลิกงานตอนเย็นตอนค่ำหรือเสาร์อาทิตย์ก็คงจะเข้าเข้ามาทำงานเพื่อให้ทันฝากขังนะครับตามกำหนดระยะเวลากฎหมายนะครับมีระยะเวลาตามกฎหมายกำกับอยู่แล้วครับอัยการก็จะเร่งรัด
อืม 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 ครับ
นะที่ผ่านมาไม่ต้องห่วงครับ
ครับ
คดีตู้ห่าวเนี่ย
อืม
ปีใหม่สี่วันก็ไม่ได้หยุดนะครับคณะทำงานอยู่ที่ห้องทำงาน
ฮะ
แม้แต่ท่านอัยการสูงสุดก็ยังแวะไปที่ห้องคณะทำงาน
ฮะ
ไปช่วยตรวจดูเอกสารไปช่วยตรวจความถูกต้องเพราะว่าท่านได้รับรายงานเป็นคดีสำคัญนะครับ
อืม
นะท่านก็จะมาช่วยกำกับช่วยดู
อืม
นะครับท่านก็ไม่ได้หยุดงานท่านก็แวะเข้ามาให้กำลังใจคณะทำงานให้ทำงานกันอย่างต่อเนื่องครับ
ครับเพราะฉะนั้นคดีนี้เป็นคดีที่ใหญ่ในสังคมเราแล้วก็พยายามที่จะเร่งในการไต่สวนคดีนี้อย่างแน่นอนนะครับอ่ะนี่คือเบรกแรกนะครับในการติดตามคดีความคืบหน้าของแอมไซยาไนด์ที่หลายคนสงสัยและตั้งคำถามในสังคมเคลียร์กันแล้วนะครับเบรกหน้าท่านผู้ชมครับน่าสนใจมากเพราะว่าชาวบ้านนะครับเขาเป็นสมาชิกของสหกรณ์นะครับปรากฏว่ามีวันหนึ่ง
ครับ ครับ
สมาชิกของสหกรณ์คนนี้โดนสหกรณ์ที่เขาไปทำอยู่เนี่ยสวมสิทธิ์และเอาไปกู้เงินครับทำให้เขาต้องเป็นหนี้มหาศาลเลยนะครับถึงแม้ว่าศาลเนี่ยที่เขารายงานนะครับผู้เสียหายรายงานบอกว่าศาลเนี่ยจะยกให้เป็นโมฆะไปแล้วแต่ปรากฏว่าเขาก็ยังเป็นหนี้อยู่เลยนะครับเรื่องนี้ติดตามต่อว่าจะมีทางแก้ไขอย่างไรช่วงหน้าหมอความมหาชนครับ